ครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายๆของวันเสาร์นะครับที่หกเดือนเมษายนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี บี ที เอส ราชดำรินะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับมาอัปเดตนะครับการ สร้างฟุตบาททำทางเดินเท้านะครับตั้งแต่นะครับสี่แยกพระพรหมเอราวัณนะครับมาจนถึง สวนลุมพินีแล้วก็สี่แยกศาลาแดงสีลมนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผมคิดว่านี่ครับเป็นฟุตบาทอีกฟุตบาทหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับที่ทำเสร็จแล้วมีความสวยงามมากครับท่านผู้ชมนี่ครับวันนี้จะพาไปดูนะครับว่าการก่อสร้างการปรับปรุงฟุตบาททางเดินเท้านะครับแล้วเสร็จไปถึงไหนแล้วครับท่านผู้ชมนี่ฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นค่อนข้างจะแปลกตาไปก็คือนี่ครับการนำสายไฟลงดินตรงส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่มีสายไฟให้เห็นให้เป็น ที่ รำคาญสายตาแล้วครับนี่ครับไปดูครับข้างล่างครับว่าสวยงามแค่ไหนแล้วก็น่าเดินแค่ไหนครับในฟุตบาทนี่ครับทางเดินของกรุงเทพมหานครในส่วนของถนนราชดำริครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะให้ดูโฉมใหม่นะครับของฟุตบาทของกรุงเทพมหานครจริงๆอยากให้มีแบบนี้ตลอดทุกเส้นทุกสายของถนนเลยครับแต่ว่านะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นถนนตัวอย่างที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับท่านผู้ชม ราชดำรินะครับก็จะมี ป้ายบอกชัดเจนเลยครับทุกคนนี่ครับเป็นสัญลักษณ์ดูที่ทุกคนสะอาดมากเลยครับเห็นไหมฮะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมคิดว่าเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งครับที่มี พื้นที่สีเขียวค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยครับอันนี้คือทางเดินนะครับผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆนะครับจนถึงแถวๆโรงแรม โรงแรมอนันตราแบงคอกนะครับแล้วก็โรงแรมโฟร์ซีซั่นเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับให้ดู โอ้ ผมคิดว่าไม่แปลกใจครับทำไมกรุงเทพมหานครเลือกที่จะ ปรับปรุงทางเดินตรงนี้ครับเป็นจุดแรกๆเพราะว่าอันนี้คือเป็นกลางเมืองใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับตึกสวยงามแล้วก็ ไม่มีสายไฟแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะโอ้โห ดูดิครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นถนนหลักหนึ่งที่สามารถที่จะอวดสายตากับชาวต่างชาติได้ดีเลยครับนี่ครับ นี่ครับทุกคนผมรู้สึกดีใจจังเลยที่กรุงเทพมหานครครับใส่ใจแล้วก็สนใจครับงบประมาณที่นำมาใช้จ่ายก็ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนเยอะมากเลยนะครับก็พยายามเนี่ยเห็นไหมครับก็ยังมี ถุงปูนซีเมนต์แล้วก็มีอิฐบล็อกทางเดินนะครับอิฐบล็อกสีส้มตรงนี้นะทุกคนนี้ครับเขาก็จะ วางไว้ตรงกลางครับเป็นตัวหนอนนะครับน่าจะเป็นทางเดินสำหรับคนพิการทางด้านสายตาครับนี่ฮะ อันนี้คือ บี ที เอส นะครับสะอาดมากท่านผู้ชมแทบจะไม่มีขยะเลยครับนี่ฮะ โอ้โห ทำได้ไงครับนี่ฮะ แต่ก็ยังมีนะครับมีรถเข็นนะครับที่ขายของบ้าง แล้วก็จะมีรถที่จอดบ้างเป็นบางครั้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าวันจันทร์ถึงศุกร์วันธรรมดานะครับกรุงเทพมหานครหรือว่าตำรวจเขาจะเข้มงวดไหมแต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับก็ยังพอมีให้เห็นบ้างครับนี่ครับแต่ก็ ทำมาหากินนะท่านผู้ชมแต่ว่าก็อย่าให้มันเยอะเลยครับอย่าให้มันดูรก ทางเดินนะครับเห็นไหมครับทุกคนช่วงเย็นวันนี้นะครับ แดดร่มลมตกแล้วครับส่วนมากนักท่องเที่ยวก็เลือกที่จะเดินครับเดินเรื่อยๆนี่ครับมันสวยงามแล้วก็มันดูสบายตามาก อันนี้คือซอยมหาดเล็กหลวงครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็พื้นที่สีเขียวก็เยอะเช่นกันนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมไปดู โอ้ยิ่ง ผ่านช่วงโรงแรมระดับห้าดาวตรงนี้ครับทำให้ตรงวิวตรงนี้สวยงามมากนี่ครับทุกคนอันนี้เขาเรียกต้นอะไรครับ <laughs> ที่มันดอกเหม็นๆนะครับดอกที่มันจะชอบแบบทำลายกลิ่นประสาทเรานี่ครับนี่ฮะก็เป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาดีนะทุกคนถ้า ไม่ซีเรียสเรื่องกลิ่นที่มัน ค่อนข้างที่จะแบบแรงมากในตอนคืนนี้ครับเห็นไหมฮะก็ถือว่าเป็น ต้นไม้ที่ให้ร่มเงาดีที่สุดเลยนะครับเห็นไหมฮะ เดินมาเรื่อยๆแทบจะไม่รู้สึกว่าความร้อนเลยครับทุกคนเห็นไหมช่วงนี้เป็นเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งครับแต่ว่าก็พอเดินได้ครับเนี่ย ในช่วงหน้าร้อนตรงนี้ท่านผู้ชมจะให้ดูเขายังทำไม่แล้วเสร็จนะฮะ วันเสาร์วันอาทิตย์ตรงนี้ก็ยังทำงานอยู่นี่ฮะ อิฐตัวหนอนตรงนี้ผมคิดว่าก็น่าจะมาทำนะครับ ปิดกั้นนะครับรอบๆต้นไม้ใหญ่นี่ครับ ที่ให้มีรูระบายตรงนี้ผมคิดว่าหนึ่งก็คือ อ่าเวลาฝนตกนะครับหรือว่ารดน้ำนะครับ ก็ต้นไม้เหล่านี้ก็น่าจะได้รับน้ำด้วยนะครับไม่ปิดทึบนะทุกคนไม่ปิดทึบนี่ครับแล้วก็นี่ครับ เขาไม่ทำลายต้นไม้นะครับเอาต้นไม้มาปลูกใหม่ อันนี้ต้นไม้ปลูกใหม่หรือปลูกอันเดิมพี่พี่ครับ อันนี้ต้นไม้ปลูกใหม่ใช่ไหมครับ ปลูกใหม่ใช่ไหมครับอ๋อนี่ครับทุกคนปลูกใหม่นี่ฮะ
อันนี้ อันนี้เขาเพิ่งเขาปลูกเก่าครับ
อ๋อ <laughs> ตกลงอันเก่าหรืออันใหม่
อันเก่าครับตัวนี้
แล้วอันไหนอันใหม่บ้างครับพี่
ไม่มีครับ
อ๋อต้นไม้เก่าหมดเลยเพียงแต่ว่าพี่เอาตัวหนอนพวกนี้มารอบๆไว้ตรงนี้อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคขออภัยทุกคนเป็นต้นไม้เก่านะครับนี่ครับหน้าโรงแรมอนันตราสยามครับนี่ฮะ เขาไม่ทำลายต้นไม้นะทุกคนนี่ครับต้นโมกใช่ใช่ไหมครับต้นโมกนี่ฮะ พอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมฮะอันนี้ ก็นำทรายนำอิฐมาวางตัวหนอนไว้นะครับนี่ฮะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ โอเคแอดมินจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆจนถึงสี่แยกพระพรหมเอราวัณเลยนะครับ ให้ดูครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับฟุตบาทตรงนี้กว้างมากครับจริงๆคือสามารถทำพื้นถนนได้อีกเลนหนึ่งเลยครับแต่ว่านะครับกรุงเทพมหานครก็เลือกที่จะนะครับทำเป็นทางเดินให้กับคนทั่วไปนะครับอิฐเหล่านี้นะครับทุกคนก็นี่ครับน่าจะนำไป ก่อสร้างในส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จครับนะครับก็ยังเหลือไว้อยู่นี่ครับ โอ้โห ทุกคน <laughs> รู้สึกดีใจจังเลยครับที่มีแบบนี้ครับนี่ครับในกรุงเทพมหานครนะฮะ แล้วตรงส่วนนี้ครับเป็นที่ที่มีราคาแพงมากๆของอีกส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับ อสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมห้าดาวคอนโดมิเนียมหรูนี่ครับก็กำลังขึ้นเยอะเลยครับนี่ฮะ ผู้ชมเห็นไหมครับพอเขานำสายไฟลงดินเสร็จแล้วนี่ครับมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนี่ฮะ แต่เสร็จก่อสร้างนี้ก็ยังไม่แล้วเก็บนะทุกคนเห็นไหมครับยังไม่เก็บเลยนี่ครับ ก็ยังมีนะครับยังมีอยู่ก็น่าจะนี่ครับน่าจะ เก็บเรียบร้อยหลังจากที่เขาก่อสร้างเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับยังมีป้ายบอกเลยครับปูนยังไม่แห้งไม่สามารถเดินได้นี่ครับท่านผู้ชมก็แสดงว่าแถวนี้ก็เพิ่งจะแล้วเสร็จไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองครับนี่ฮะ ผมไม่แน่ใจว่ายังไงนะทุกคนนี่ครับให้ดูครับมี ของขายริมฟุตบาททางเดินตรงนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้คือในส่วนของอยู่แถวๆนี้ครับเยื้องกับโรงพยาบาลตำรวจครับผมคิดว่านะครับท่านผู้ชมกรุงเทพมหานครน่าจะมีมาตรการหรือว่า มี พื้นที่ให้กับคนแถวนี้นะครับไปขายนะครับไม่ใช่เอานำมาขายตรงฟุตบาทตรงนี้ฮะคือถ้าปล่อยไว้นะครับมันก็จะเพิ่มปริมาณเรื่อยๆ เหมือนกับว่าคือโอเค คุณขายได้ครับคนอื่นก็ขายได้เช่นกันประมาณนี้ครับทางที่ดีนะทุกคนผมคิดว่าไม่ควรจะมีครับนี่เห็นไหม มาเรื่อยๆตรงจุดนี้นะผู้ชมเห็นไหมครับ ฟุตบาทตรงนี้ก็น่าจะนี่ครับดูแคบลงนะครับเขาทำพื้นที่นะครับเป็นเลนอีกเลนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับทำให้ฟุตบาทตรงนี้ก็จะเป็นแค่ประมาณเลนสวนกันนะครับดูไม่พื้นที่ไม่เยอะแต่จริงๆครับไม่ควรนะครับจริงคือถ้าเป็นพื้นที่ที่ขนาดใหญ่หรือว่าส่วนหนึ่งนะครับทุกคนพื้นที่ของโรงแรมนะกินฟุตบาทเข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจทำให้นี่ครับเห็นไหมมีต้นไม้มาปลูกไว้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องดีครับแต่ว่ามันก็เสียพื้นที่ไปอีกเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับเห็นไหมฮะตรงนี้ครับนี่ฮะ แทนที่ว่าจะเป็นฟุตบาทนะครับก็เป็นการปลูกต้นไม้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องนึงครับก็เป็นการเพิ่มเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวทางเดินด้วยเช่นกันนะครับก็คิดซะว่าคิดบวกทุกคนนะครับเห็นไหมฮะ อาจจะเสียฟุตบาทไปอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเราก็ได้พื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นมาครับนี่ฮะ จะให้ดูตรงโซนนี้ครับ ให้ดูว่าสวยงามแค่ไหนว้าว เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับเราทำให้มันสวยก็ได้เห็นไหม Bangkok City of Life เห็นไหมครับฝาปิดท่อระบายน้ำก็ยังเป็นรูปเลยครับทุกคนเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเป็นรูปรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ <laughs> ดูดิครับเก๋มากนี่ครับทุกคนต้นไม้ใหญ่เขาจะเป็นตะแกรงแล้วก็เอาทรายมาโปะตรงนี้ไว้ครับเพื่อรักษาความชื้นให้กับต้นไม้ครับนี่ฮะ ก็ภาวนาหวังว่าต้นไม้เหล่านี้ครับคงจะอยู่รอดปลอดภัยครับไม่ตายนะครับทุกคน <laughs> นี่ฮะ นี่ให้ดูทางเดินนะครับสวยไหมครับทุกคนขยะแทบจะไม่มีสักชิ้นเลยครับ อาจจะมีบ้างที่เป็นเศษใบไม้ร่วงจากต้นไม้แต่ว่าถ้าเป็นขวดพลาสติกหรือว่ากล่องโฟมอะไรต่างๆไม่มีฮะนี่ฮะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่อวดสายตาให้กับชาวโลกหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาบ้านเราได้ดีเลยครับ นี่ก็โรงแรมหรูห้าดาวครับนี่คือโรงแรมเอราวัณครับ Grand Hyatt เอราวัณนี่ฮะทุกคน ผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือนี่ครับมาตรการรักษาความสะอาดนะครับก็เป็นในหน้าที่ของในส่วนของทางด้านโรงแรมด้วยครับที่ต้องการนี่ครับรักษา พื้นที่ตรงนี้ให้มันดูสะอาดแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวให้มันมากขึ้นให้ดูเดียวทุกคนให้ดูให้ดูเห็นไหมฮะ ผมไม่นึกว่านี่คือเดินอยู่ในกลางเมืองนะฮะ ผมนึกว่าอยู่ในแถวชานเมืองที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆ เห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ โหต้องขอบคุณโรงแรมด้วยนะครับที่ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมนะครับมีเห็นไหมตรงขวามือนี่ครับเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้นี่ครับรักษาพื้นที่สีเขียวแล้วก็นี่ต้นไม้ใหญ่เหล่านี้ทุกคนนี่ก็น่าจะปลูกนานแล้วครับนี่ฮะสูงมากครับน่าจะถึงระดับของรถไฟฟ้าเลยครับนี่ฮะ อือหือ เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ จะบอกว่าแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่นะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับนี่ฮะ นี่ครับโรงแรมหรูห้าดาวนะครับ ก็เขาก็สนใจแล้วก็ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับคนนี้เห็นไหม ผู้ชมให้ดูครับเห็นไหม ความมักง่ายของใครบางคนฮะ เศษบุหรี่กล่องบุหรี่ครับเห็นไหมฮะ ยังมีให้เห็นนะทุกคนนี่ครับ ก็คิดว่าก็มาจากนี่แหละครับนี่ครับเห็นไหมครับ <laughs> รถที่จอดตรงนี้ครับแท็กซี่ตุ๊กๆแถวนี้ครับทุกคนนี่ครับ นี่ฮะ ซื้อมาได้ครับสูบได้แต่ ทิ้งไม่เป็นที่ไม่ได้ครับในคน นี่ครับผมเดินมาเรื่อยๆนะครับจากสถานี บี ที เอส นี่ครับยาวมาจนถึงนี่ครับ พระพรหมเอราวัณแล้วครับทุกคนให้ดูอันนี้นี่ครับเป็นถนนเกือบๆหนึ่งกิโลที่สวยงามมากๆครับนี่ฮะ เป็นหน้าเป็นตาให้กับกรุงเทพมหานครได้ดีเลยครับนี่ฮะ เดี๋ยวแอดมินจะ ข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่งในฝั่งของโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็สนามม้านะครับว่าฝั่งโน้นครับเขามีการทำแล้วเสร็จแล้วหรือยังนี่ครับ มีขอทานเข้ามาด้วยทุกคนไม่ว่าไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวข้ามถนนไปดูอีกฟากหนึ่งครับท่านผู้ชมว่าการทำฟุตบาทปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับเขาทำเสร็จแล้วหรือยังไปดูด้วยกันครับ ผู้ชมครับผมคิดว่า ทางกรุงเทพมหานครหรือว่าตำรวจจราจรครับทำทางม้าลายให้เป็นพื้นที่ขาวแดงแบบนี้ครับมันดู ดูเด่นแล้วก็ดูปลอดภัยกว่าทางม้าลายที่เป็นขาวดำทั่วไปที่เราเห็นนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ ให้มองให้ดูครับภาพมุมมองจากฝั่งตรงข้ามนะครับจากฝั่งโรงพยาบาลตำรวจครับนี่ครับสวยงามไหมครับนี่ครับกลางเมืองกรุงเทพมหานครครับแล้วก็ตอนนี้ผมข้ามมายังฝั่งของโรงพยาบาลตำรวจครับ เห็นไหมทุกคนฟุตบาทตรงนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จดีครับเห็นไหมตรงทางเดินแล้วก็รอบๆบริเวณต้นไม้ตรงนี้นะทุกคนก็ยังไม่มีการปูอิฐปูตัวหนอนขึ้นมาครับนี่ฮะแต่ภาพโดยรวมนะครับนี่ฮะ ภาพโดยรวมผมคิดว่าก็โอเคนะครับทุกคนก็สวยดีแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งโน้นจะดูดีแล้วก็ดูเสร็จเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเห็นไหมครับทุกคนตรงนี้นะครับทางเดินตรงนี้ก็ยังไม่มีตัวหนอนหรือว่ามี การทำพื้นที่ใหม่ขึ้นมาเห็นไหมอันนี้ฮะ ตรงนี้ก็มีการนำสายไฟสายสื่อสารลงดินแล้วเช่นกันครับนี่ฮะ แล้วก็มีการนำต้นไม้ใหม่ครับมาปลูกนี่ครับเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับ ถนนราชดำรินะครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ ก็น่าจะแล้วเสร็จนะทุกคนก็น่าจะไม่นานครับภาวนาให้แล้วเสร็จก่อนหน้าฝนนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับยังไม่แล้วเสร็จเลยตรงนี้ ระยะทางจากนี้นะครับไปยังแถวแถวโรงพยาบาลจุฬาก็ประมาณเกือบเกือบ กิโลเมตรกว่าๆครับหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆนี่ครับเห็นไหมครับก็ยังไม่แล้วเสร็จเลย แต่โดยรวมก็ถือว่าดีมากครับเป็นถนนเป็นฟุตบาทแห่งหนึ่งที่สวยงามแล้วก็ดูดีแล้วก็มีต้นไม้มีพื้นที่สีเขียวเยอะมากๆฮะ ดูฟุตบาทนะครับแบบเดิมนะครับที่เขาทำการรื้อออกแล้วก็ยังมีส่วนบางส่วนที่ให้เห็นเห็นไหมทุกคนนี่ครับมันชำรุดแล้วก็ดู ไม่ค่อยโอเคมากเลยครับทุกคนนี่ฮะเห็นไหมฮะยังไม่ทำการรื้อไปนะครับตรงนี้ เพราะว่าตรงโซนนี้ผมน่าจะคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการก่อสร้างตึกใหญ่เลยครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้คือน่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่ยังไม่แล้วเสร็จครับนี่ฮะ อ้าวแต่ทุกคนแต่พอข้ามมานะครับข้ามมาอีกนี่ครับในส่วนของสนามม้านะครับท่านผู้ชมนี่ครับให้ดูครับทุกคนสวยงามมากนี่ครับอันนี้คือป้ายรถเมล์นะครับเห็นไหม มีป้ายรถเมล์แล้วก็นี่ครับมีการ ลงสีแล้วก็ทำป้ายครับชื่อถนนให้กับ ทางเดินตรงนี้ดูสวยงามมากแล้วก็สะอาดมากครับทุกคนให้ดูครับนี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ แต่บางส่วนนะครับตรงที่เป็นส่วนของสายไฟสายสื่อสารที่นำมาลงดินตรงนี้นะครับก็ยังไม่มีการนะครับทำให้มันดู เรียบร้อยดีนะฮะแต่ภาพโดยรวมตรงส่วนนี้ทุกคนให้ดู สวยไหมครับ ฟุตบาทฝั่งนี้ก็ดูกว้างและที่ผมชอบสิ่งหนึ่งก็คือนี่ครับ ต้นจามจุรีนี่ครับทุกคนนี่ครับมันเป็นพื้นที่สีเขียวได้ดีมากๆเลยให้ดูฮะ ให้ดูครับ ภาวนานะทุกคนภาวนาว่าอย่าให้ กรุงเทพมหานครครับตัดหรือว่าทำลายต้นไม้เหล่านี้เลยครับเพราะว่านี่ครับมันมีพื้นที่สีเขียวแล้วก็นี่ครับมันให้ร่มเงาที่ดีมากๆครับนี่ฮะ อันนี้แอดมินเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินย้อนจาก ตรงแถวๆหัวมุมโรงพยาบาลตำรวจนะครับมาเรื่อยๆมาที่ บี ที เอส สถานีราชดำริครับทุกคนจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมของ ฟุตบาท อีกฟุตบาทหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับที่สวยงามมากๆฟุตบาทที่สวยงามนะครับที่แอดมินเคยไปถ่ายมาก็คือฟุตบาทแถวถนนราชเทวีแถวแถวพญาไทไปยังอนุสาวรีย์ครับอันนั้นคือสวยงามมากครับมีการประดับประดาพื้นที่สีเขียว ดีเลยครับแล้วก็นี่ครับอีกจุดหนึ่งนี่ครับถนนราชดำริตรงนี้ครับผมคิดว่าก็เป็นอีกถนนหนึ่งนะครับเป็นฟุตบาทอีกฟุตบาทหนึ่งที่ในอนาคตครับก็จะสวยงามแล้วก็น่าเดินมากๆเช่นกันครับ ปัญหาหลักๆครับทุกคนตรงถนนตรงนี้ก็คือดีครับการจราจรที่มันติดขัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับทุกคนการนะครับเดินเท้านะครับตามฟุตบาทนะครับก็ผมถือว่าเป็นกิจกรรมทางเลือกหนึ่งนะครับที่หนึ่งก็คือออกกำลังกายครับสองก็คือนี่ครับได้ดูบรรยากาศสวยๆของกรุงเทพมหานครนะครับเนี่ยมอไซค์ครับก็ยังวิ่งบนฟุตบาทจริงๆก็ควรไม่ควรนะฮะ <laughs> นี่แหละครับผมถึงจะบอกว่าการสร้างจิตสำนึกครับการให้ความรู้อะไรถูกผิดนี่ครับของคนบ้านเรานะครับก็ยังมีปัญหาอยู่นะฮะเห็นไหมฮะความมักง่ายครับความสะดวกสบายของตัวเองแต่ว่ามันก็สร้างภาระแล้วก็สร้างปัญหาให้กับคนอื่นได้เช่นกันนะครับอย่าอย่าเอาตัวเองเป็นจุดหลักครับต้องดูดูส่วนรวมได้ว่าอันไหนควรไม่ควรฮะนี่ครับเห็นไหมครับก็ยังไม่แล้วเสร็จดีครับโดยภาพรวมนะครับถ้าเทียบกับฝั่งโน้นนะครับฝั่งโรงแรมเอ่ออนันตราโรงแรมโฟร์ซีซั่นหรือว่าไฮแอนด์นะครับฝั่งนี้นะครับยังไม่แล้วเสร็จดีตรงนี้นี่ครับเห็นไหมฮะก็ยังไม่แล้วเสร็จเลยนี่ครับต้นจามจุรีใหญ่ๆตรงนี้ครับทุกคนฮะมันเป็นร่มเงาที่ดีมากๆนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้พอผมมาถึงสถานีราชดำรินะครับฝั่งสนามม้านะครับอันตรงส่วนนี้นี่ครับเป็นการปลูกต้นไม้ริมฟุตบาทอันเดิมนะครับอันเก่านะครับผมคิดว่านะครับผมคิดว่าในอนาคตนะครับเขาน่าจะรื้อทิ้งนะครับนี่ฮะเขาน่าจะรื้อทิ้งแล้วก็ขยายฟุตบาทให้มันดูกว้างขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็นำต้นไม้ใหม่มาปลูกนะฮะเพราะว่าจากที่ผมดูอันนี้คือความคิดของแอดมินนะครับผมคิดว่ามันดูไม่โอเคครับไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับตรงเดินตรงที่เขาทำเสร็จแล้วเห็นไหมฮะทุกคนตรงนั้นฮะมันดูโล่งดูสะอาดมากกว่าครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเศษใบไม้ก็แทบจะไม่มีให้เห็นครับฝั่งที่เขาทำใหม่เสร็จแล้วแต่ว่าตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันมีขยะมูลฝอยแล้วก็คนมักง่ายก็อาศัยนี่ครับสิ่งที่มันมีรกๆตรงนี้ครับทิ้งขยะเศษพลาสติกต่างๆนี่ครับง่ายขึ้นฮะผมคิดว่านะครับทุกคนผมคิดว่าเขาน่าจะรื้อทิ้งนะครับแล้วก็ปูพื้นทางเดินใหม่ครับให้มันดูกว้างขึ้นฮะนี่ฮะตรงโซนนี้นะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับท่านผู้ชมนี่ครับยังไม่แล้วเสร็จดีเลยครับเนี่ยการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์ก็เริ่มจากแถวแถวหัวมุมโรงพยาบาลตำรวจครับมาเรื่อยๆครับนี่ฮะตรงโซนนี้ก็น่าจะใช้เวลาอีกสักพักครับกว่าจะแล้วเสร็จครับท่านผู้ชมนี่ครับผู้ชมการปรับปรุงทางเดินฟุตบาทนะครับก็มาสิ้นสุดอยู่ตรงสถานีขึ้นลง บี ที เอส นะครับอยู่กรุงเทพมหานครก็น่าจะขยายไปเรื่อยๆครับจนสุดถนนราชดำริตรงโรงพยาบาลจุฬาเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับก็ยังไม่แล้วเสร็จนี่ครับภาพรวมโดยภาพรวมนะท่านผู้ชมผมคิดว่านะครับถนนราชดำรินี่ครับก็มีฟุตบาทที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับนี่ฮะถ้าแล้วเสร็จแล้วนะทุกคนแอดมินจะพยายามมาอัปเดตแล้วก็มารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าในส่วนนี้นะครับตรงนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับนี่ฮะ ถ้าใครเดินทางในตอนกลางคืนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับนี่ครับการนำสายไฟสายสื่อสารลงดิน การปรับภูมิทัศน์ตรงนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ แต่ก็ดีใจครับดีใจที่ในอนาคตครับตรงถนนตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกถนนโซนหนึ่งที่สวยงามสะอาดตา แล้วก็สามารถที่จะอวดสายตาให้กับชาวต่างชาตินักเที่ยวได้ดีเลยครับนี่ฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาอัปเดตมาดูฟุตบาทสวยๆอีกจุดหนึ่งของกรุงเทพมหานครก็คือฟุตบาททางเดินถนนราชดำรินะครับตั้งแต่นะครับสี่แยกพระพรหมเอราวัณนะครับไปยังสี่แยกสีลมติดตัดกับสวนลุมนะครับโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านผู้ชมถ้าเกิดชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ครับขอทุกคนมีความสุขในวันหยุดเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ